สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะมายังไงอะแบบบอก perk ชุดหนึ่งเซตหนึ่งที่ที่ผมไปลองใช้ดูแล้วแบบมันโอเคมากกับกับการเล่นใน patch นี้นะ ผมว่ามันมันโอเคมากแหละ มันน่าจะใช้ได้หลาย patch แล้วแหละ แต่ว่า patch เนี้ยผมว่าแบบสายที่แบบว่าโดนตีแล้ววิ่งไปแอบ heal เนียนๆอะไรพวกเนี้ยคือมันมันใช้ได้ดีเลยใช้ได้ดีนะครับ แต่ด่านที่ผมไปเจอมาที่ผมเอาไปลองเล่นมาเนี่ย มันจะเป็นผมเอาไปเล่นด่าน อาร์ พี ดี นะครับ เพราะช่วงนี้จะเจอ Nurse เยอะหน่อยนะครับเพิ่งอัพ patch มาแล้วแบบ Nurse โหดมากโหดจนแบบ เจอไปด่านธรรมดาแทบจะสู้ Nurse ไม่ไหวเลยนะครับ ยิ่งสายสโลว์นี่ยิ่งยิ่งยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมมีมาแนะนำเซต perk เซตหนึ่งนะครับ ก็สี่ perk นี้เลยนะครับ เป็น boon สองอันนะครับ เป็น boon ลบรอยเท้ากับ boon heal เองนะครับ แล้วก็จะมีอีก perk หนึ่งก็จะเป็นกัดฟันทนอันนี้เวลาเรา heal เนี่ยจะไม่มีเสียง heal ทุกทีเราใช้กระเป๋า heal หรือว่า heal โดยที่ไม่ใช้กระเป๋าเนี่ยกับใน boon เนี่ยมันจะมีเสียง heal เสียง heal ใช่ไหมแต่แต่ perk อันนี้กัดฟันทนเนี่ยจะไม่มีเสียง heal เลยสักนิดหนึ่งนะครับแทบไม่มีไม่ได้แทบเลยคือไม่มีเลย ไม่มีเลยดีกว่านะครับสำหรับเสียง heal ซึ่งเวลาเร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 าโดนตีเนี่ยจากจาก perk เนี้ยอีก perk หนึ่งคือเอาชนะ เวลาโดนตีปุ๊บมันจะ sprint ฉีกออกไปข้างหน้านะครับจะ sprint วิ่งเร็วมากวิ่งวิ่งวิ่งคือมันจะเป็น combo หมดเลยครับในในเซต perk สี่ perk นี้นะผมว่าเอาไปโซโล่ก็เล่นได้นะเอาไปโซโล่ก็เล่นได้นะครับเซตเนี้ยผมบอกให้ไม่ต้องไปเป็นตี้เลยโซโล่ก็เล่นได้คือแบบเราโดนตีแล้วก็วิ่งไปแอบ heal แต่เป็นต้องพวกด่านที่แบบมีซอกมุมเยอะๆแล้วก็ด่านมืดๆนะครับแต่ที่ผมเอาไปเล่นมาเนี่ยผมจะเอาไปเล่น อาร์ พี ดี มุมของด่าน อาร์ พี ดี เนี่ยส่วนมากจะมีที่มืดๆผมจะไม่ใส่ไม่ใส่พวกเครื่องรางไปเลยนะครับเพราะมันจะสว่างเขาอาจจะหันมาเห็นเราได้นะครับผมลองเอาไปใช้มาแล้วคือมันเซตเนี้ยคือดีมากว่าผมว่าดีมากเลยสำหรับสายแบบโดนตีแล้ววิ่งฉีกไปแล้วแอบ heal เนี่ยคือ perk แรกนี่ก็คือพรเก้าเงาเรา เวลาเราเราเราวิ่งเนี่ยมันจะมีรอยขีดข่วนมาตามรอยวิ่งอ่ะอ่าตามพื้นตามกำแพงใช่ไหมแต่ถ้าเราอยู่ในใน boon ระยะของ boon เนี้ย มันจะไม่ทิ้งรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ต้องในระยะของ boon นะส่วนเวลาเราวิ่งออกจาก boon ไปแล้วเนี่ยมันจะก็ยังติดอ่าไม่มีรอยขีดข่วนอยู่ประมาณสี่วินะครับแล้วมันก็จะหายไปแต่ถ้าเราอยู่ใน boon เนี่ย วิ่ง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 ไปเรื่อยๆเนี่ยรอยเท้าก็จะไม่เกิดนะครับรอยเท้าจะไม่เกิดขึ้นมาเลยนะครับอีก boon หนึ่งก็จะเป็นฮิวเองนะครับสามารถที่อยู่ใน boon ก็จะสามารถฮิวฮิวตัวเองได้เวลาตัวเองเจ็บนะครับก็ ถึงไม่มีกระเป๋าก็ช่วยได้นะครับอีก perk หนึ่งก็จะเป็นกัดฟันทนนะครับ perk นี้ผมว่าดีคือมันจะ combo กันหมดเลยครับสมมติว่าเราโดน killer ตีเสร็จปุ๊บเราวิ่ง มันจะ sprint ไปยาวๆเลยใช่ไหมวิ่งฉีกไปยาวๆเลยสำหรับ perk เอาชนะพอไปเสร็จปุ๊บเราไปหามุมมุมหนึ่งที่มันมืดๆอ่ะแบบมันจะพ้นสายตา killer ปุ๊บเรา heal เลย heal เสร็จปุ๊บมันจะไม่มีเสียงไม่มีเสียงเสียง heal อ่ะ killer ถ้าไม่ถ้าไม่เช็คดีๆก็จะเดินผ่านเราไปเลยอย่างคลิปเดี๋ยวจะมีคลิปต่อให้ดูด้วยนะครับซึ่งซึ่งผมว่ามันใช้ได้ดีมากสำหรับ perk เซตนี้นะส่วน item ที่ผมเอาไปจะเป็นกระเป๋าพยาบาลสีเขียวถามว่าทำไมต้องใช้สีเขียวผมเป็นคนที่ชอบใช้สีเขียวเพราะมัน heal ไวนะครับ heal ไวกับเพิ่มชาร์จกับสิบหกกับสิบสองไปเงี้ยเราก็สามารถ heal เพิ่มได้อีกประมาณสองครั้งกว่าๆสำหรับสำหรับสำหรับเพิ่มชาร์จนี้ไปนะเอาเพิ่มชาร์จไปด้วยน่าจะฮิวได้ สองสาม ครั้งโดยประมาณนะครับแล้วก็มันจะใช้เวลาในการฮิวเนี่ยประมาณสิบ สิบสามวิ ไม่เกินสิบห้าวิสิบสอง สิบสาม สิบสี่ประมาณเนี้ย มันเร็วมากนะครับซึ่งผมแนะนำอยากให้ทุกคนเอาไปลองใช้ดูสำหรับเซต perk เซตนี้นะสำหรับเซต perk เซตนี้สู้กับ Nurse ได้สู้กับตัวสู้กับได้ทุกตัวเพราะถ้าโดนตีแล้วสามารถวิ่งฉีกออกมาได้อะไรเงี้ยแต่แบบว่าสู้กับพวก Legion ไม่ไม่ไม่ได้นะถ้ามันมันจิ้มเราแล้วเขาก็อาจจะเห็นออร่าเห็นอะไร เห็นเห็นแบบเราต้องมาฉีกแผลลึกก่อนมันก็จะได้ยินเสียงอะไรเงี้ยเวลาเวลาเรา เราโคบเวลาเราโดน Legion แทงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ครับตัวธรรมดาโดนตีวิ่งไม่ฮิวอย่างเงี้ยผมว่าช่วยได้เยอะเพราะฉะนั้นผมแนะนำเซตนี้หนึ่งเซตใน patch นี้นะเล่นเล่นเอาไปเล่นผมว่าใช้ได้ดีเลยแหละยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวลองไปดูคลิปก็แล้วกันนะครับว่าที่ผมเอาลองเอาไปเล่นเนี่ยมันสามารถ ช่วยได้ขนาดไหนและดียังไงนะครับในแต่ละ perk ยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปเลยก็แล้วกันครับผม
โอ้ <chuckles>
เอ้ยเฮีย Nurse ว่ะ สมใจพี่เอกแล้วว่ะ
โอ้
แอบก่อนแอบกรอนแอบกรอน ไม่เจอเครื่องปั่นไฟเลยว่ะ
เจอกูปะวะ ไม่เจอ
เอ้าไอ้เหี้ยเจอกู
ไปอยู่ฝั่งซ้ายผีอะเอ้า
พี่เอกลืมเปิดไมค์ป่ะเนี่ย
เจอกู ลืมเปิดใหม่ไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งออกมาเจอเขา
ว่าอยู่
ไม่ได้
เหมือนไม่ไล่อ่ะ
กูปั่นเครื่องข้างหลังจี
กูไปซ้ำเครื่องเดิม
หลังสุดเลยที่มึงปั่น
กลับมากลับมากลับมา
ไอ้เหี้ยเครื่องเดิมยังล็อกอยู่มันล็อกกี่วีวะ
นานสี่สิบห้า กูปั่นเครื่องที่มึงปั่นเกมที่แล้วอะเกมตะเกียข้างหลังสุดอะ
โอเคกูกำลังไป มันหาพี่เอกเหรอ
ใช่
เชี่ย
พังบูนไปแล้ว มันยังอยู่ฝั่งเนี้ย
ต้องให้เสร็จเจ
แข่งสู้
พี่เอกปั่นเลยมันอยู่ฝั่งขวา เจมันต้องลากไปเล่นฝั่งซ้ายมั้งนะมันพี่เอกบูนมาให้แล้วอะ
กูพยายามอยู่
เครื่องตรงนี้ประมาณสามสิบตรงบูนแถวแถวบูน
วิ่งมาแล้วอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนนะ ไอ้เชี่ยผมลากใส่ปะเนี่ย
มานิววิ่ง
ขอใช้พื้นที่หน่อยครับขอใช้พื้นที่หน่อยครับ
เอ้า
เอาเหี้ยเจอนิวโหนิวพี่ขอโทษ
โอ้นี่ลากใส่คนอื่นอีกแล้ว
แล้วก็มึงบอกให้กูไปเล่นฝั่งซ้ายกูก็วิ่งมาฝั่งซ้ายกูจะ
ฝั่งซ้ายแต่ฝั่งซ้ายที่ไม่ใช่ที่ไม่ได้มีเพื่อนอยู่อ่ะ
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้อ่ะ
เข้าใจเปล่า
นิววิ่งฮิตแอนรัน
โอเคนิวโอเคโอ้ยใครฮิว
ขอบคุณครับแล้วต้องการที่สามขอบคุณครับ
นิวไหวนิวไหว
โอ้ย
ไม่มีรอยเท้าวิ่งไป
นิวไหว
นิวนิวลากใส่ใครอ่ะ
เลยวิ่งยาวๆ
นิวไหวดินิว มันหาผมมันหาผมมันหาผม วิ่งแบบไม่หยุดไงวิ่งแบบไม่มองหลังด้วย
ถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่นิวจานเจจะขอโทษไหม
ไม่ขอโทษ
ถ้าเป็นอีฟลอยอ่ะ
กูตั้งใจจุกอยู่ไม่มีเวลามาพูดคุยด้วย
อ้าว อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
กูตั้งใจจุกอยู่นะกูตั้งใจจุกนะ
ฮะเลยเหรอพี่ต้องปั่นต้องปั่นฝั่งซ้ายนั่นน่ะฝั่งซ้ายปั่นยัง
กูปั่นอยู่กูปั่นห้องน้ำ
เฮีย
ของเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งไง
จังหวะเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้ให้ปิงสองร้อยเลย ไม่ใช่ไม่ใช่นิวมาได้เลยครับ
อ๋อทางเครื่องเสร็จปะ ทางเครื่องเสร็จปะเจ
นิวช่วยโอบอุ้มพี่ลงไปจากเสานี้หน่อย
แล้วอีฟลอยอ่ะ อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
<laughs>
หาไม่เจอนะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
น่าจะพังบูน
มันไม่น่ามาหรอก
นิวนิวนิว นิว
มาหรอ
น่าน่าน่าจะอยู่แถวแถวเราแหละ
แยกย้าย
พี่เอกฝั่งขวาไม่เหลือเครื่องแล้วจีจี เครื่องเหลือฝั่งซ้ายหมดเลยพี่เอกจีจี
นิวนิวนิวปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
ตรงมีกลางแมปแต่กับที่เหลือฝั่งซ้ายหมดแล้วพี่เอก
เออมึงมึงปั่นกลางแบบก็ได้
แล้วฝั่งซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะปั่นห้องน้ำให้ไง
มันมาตรงกลาง
ไม่ไม่เขาจะขึ้นไปพังบูนป่ะ
แล้วนะ
กูเจอมีอยู่เครื่องนึง
ไม่ก็ตรงเนี้ย เออมีเครื่องหนึ่งมีเครื่องหนึ่งมีเครื่องหนึ่งพี่เอกปั่นเลยฝั่งซ้าย
เออ
กูปั่นห้องน้ำให้อยู่ตามห้องน้ำอยู่
เฮ้ยนิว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 
นิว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 เอาปั่นนิวเอาปั่นนิวเอาปั่นดีกว่าให้เจไป
นิวนิวมาปั่นฝั่งนี้ด้วย โอ้โหตายยากไปเร็วไปหน่อย
เบนไปเบนไปรอช่วยได้นะ
อะไรอ่ะ
ได้แล้วเนี่ยสี่เครื่องแล้วเนี่ยเบนซ์
ฮะมึงเกมเหรอ
<laughs>
นี่นิวนิวไปแอบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอช่วยเอง
โอ้โห
เอาเก้าแล้วกูยังไม่ติดอ่ะ
มาลากผมมากลางกลางแมปลากผมมากลางแมป
กลางแบบ
อ่ามันไปมันไปทางเครื่องพี่เอกไปทางเครื่องพี่เอกไปทางเครื่องพี่เอก
มันอยู่ไหน
ไปทางเครื่องพี่เอกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วติดเลยสวย
กูติดแล้ว
เรื่องสมัยนี้เขาคงไม่ใส่โนวันกันหรอกเนาะ
แล้วกูก็ช่วยเลยไง
แล้วกูไปออกประตูหลังไง
เจอพี่เอ๋ปะน่ะ
ไม่รู้อ่ะกูฮิวอยู่อ่ะไม่มีเสียงอ่ะ เสร็จเสร็จหากูไม่เจอ
ไอ้บล็อกหลุดทีม
แป๊บนึงกูกำลังฮิวกำลัง regroup
หลุดปะ อะบล็อกหลุดปะ หลุดปะ
ไม่ไม่หลุดว่ะคนเดียวไม่หลุดอ่ะ มันเอาไอ้ข้างในเสาในเสาในจะหลุดจะหลุดสองคน
เดี๋ยว
ไม่ทันแล้ว
กำลังฮิวกำลังฮิวกันอยู่กำลังฮิวกันอยู่
มาพี่มาช่วยเลย
ตรงนี้ช่วยง่ายเลย
ออกได้ประตูประตูนั้นเปิดแล้วใช่ปะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
บิงแล้วช่วยเลย
ช่วยจังหวะหมอลำช่วยจังหวะหมอลำบล็อกไว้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 สวย
เจ สวย วินิว
วิ่งออกเลย
นิวแย่แล้ว บังให้
บังก็อยู่บังก็อยู่ บังก็อยู่โอเคสวย
โอ้ตัวกระตุกเลยบังแบบตัวกระตุก
ตุ๊กตึกกระตึกกระตัก เอาว่ะเอาเนิร์ดมาต้องเจอด่านนี้นะแก้ทางของพี่เอก
นั่งตีกูกูวิ่งบนห้องน้ำแล้วเข้าไปอยู่ในซอกไอ้เบสแล้วกูฮิวไม่มีเสียงหากูไม่เจอ
แล้วถ้าเกิดแก้ทางแบบมึงทำยังไงวะเจ
แก้แก้ทางแบบกูเหรอ
เออ
ไม่ต้องแก้
เอ้า